ว้าว ว้าว โอ้ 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 อ่ามันจะเป็นไม้เก่าอะครับไม้เก่าแล้วเขาเอามาบูรณะใหม่
อืม คือโดยโดยโดยปกติแล้วก็ไม่ค่อยมีพระรูปไหนขึ้นมาจำวัดที่นี่ใช่ไหม
เอามาทำเป็นศาลาเลย ก็คือถ้ามันจะเป็นช่วงพรรษาช่วงเข้าพรรษาครับที่จะมีพระเณรขึ้นมาจำอยู่ข้างบนเพราะว่า
อืม
ส่วนมากเขาจะบวชจำบวชเข้าพรรษากันอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมไหนไหนเห็นเหมือนเมื่อกี้บอกว่ามีเหมือนมีเสาตกน้ำมันด้วย
เสาตกน้ำมันที่ที่พากันหาอยู่คือมันไม่แน่ใจว่าเป็นเสาต้นไหนแต่ที่แต่ที่เมื่อคืนที่ได้ยินอ่ะเสียงมันมาจากช่วงนี้มันดังดังเข้าไปข้างในอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ ครับ
ใช่
อืม
ปกติคือปกติน่ะถ้าที่ที่เจออะมันจะไม่ไม่ได้ขนาดนี้แค่เสียงคนฝีเท้าแค่นั้นฝีเท้าย่ำใช่ครับเว้นแต่ว่ามีบางช่วงที่จะได้ยินเหมือนคนเอาไม้เรียวฟาดอะ
อืมเหมือนเหมือนเหมือนเดินบนพื้นไม้ใช่ไหม อืม ครับ
เหมือนลักษณะเหมือนไม้มันลั่น
อ่าฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เนอะว่าเป็นต้นไหนก็เป็นเป็นคำคำล่ำลืออยู่อยู่ใช่ไหม
ใช่ มันเป็นเพราะว่าเพราะว่าหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านก็รู้ว่ามีเสาตกน้ำมันท่านก็แจ้งบอกว่ามันมีเสาตกน้ำมันอยู่
อ๋อ
ใช่
แต่ไม่ได้แจ้งไม่ได้ระบุว่าต้นไหนใช่ไหมอืม
ใช่ครับแต่ที่ที่คิด ที่คิดน่าจะเป็นเสาต้นนี้เห็นเขาบอกว่า ต้นกลางก็น่าจะเป็นต้นนี้
อืมไหนไหนเดินไปชี้ไปไปชี้
เนี่ยครับต้นเนี้ย
อ๋อต้นนี้ใช่ไหม
ต้นนี้ใช่
ที่สันนิษฐานว่าคาดน่าจะเป็นต้นนี้เนาะ
ใช่ครับ แล้วเมื่อคืนพอพอบอกว่า มันพอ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 น้องเณรเจอแล้วก็เลยคิดได้ว่ามันจะมีเสาตกน้ำมันอยู่ก็เลย
ครับ
ไปหาข้อมูลหาข้อมูลเกี่ยวกับเสาตกน้ำมันก็เลยบอกว่า ถ้าเสาตกน้ำมันมันจะมี
เป็นคราบหรือเปล่า
แค่แค่สองสองสองต้นที่ที่จะมีเหมือนว่าถ้าถ้าคน เขมรพื้นบ้านสุรินทร์นะครับเขาจะบอกว่าผีพรายมันจะมีอยู่ในสองต้นก็คือต้นตะเคียนกับต้นมะค่าแต้
ครับ อืม
ก็เลย
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นต้นอะไรแล้วเขาบอกว่ามันเป็นไม้เก่าที่เอามาบูรณะเอ๊ะมาทำใหม่อย่างเงี้ยครับ
ครับครับ ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับฝั่งนี้เหมือนเหมือนคนอยู่ข้างด้านด้านนอกอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคือเสียงไม่ได้มาจากหน้าต่างใช่ไหมมาจากด้านข้างนี่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
อืม
มาจากข้างกำแพงเลยครับเสียง
อืม
คือตอนตอนแรกอะมันเป็นช่วงแนะนำบอกว่าให้ฉี่ใส่ครุอะครับให้ฉี่ใส่ครุแล้วก็ นอนแก้ผ้าเพราะว่ามัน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 ช่วยได้จริงๆมันมันมันไอ้นี้จริงๆ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยช่วงเวลาที่ได้ยินเสียงประมาณกี่ทุ่มอะครับ
ประมาณสักสี่ทุ่มห้าทุ่มประมาณนี้แหละครับ
อืม
ได้ยินมาจากข้างกำแพงตรงนี้เลย
ครับ
ครั้งแรกได้ยินเป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้ครับ
อืม
ครั้งที่สองก็ ลงไปเอาพระมาห้อยแล้วครับ แต่ก็ยังได้ยิน ครั้งนี้ไม่ร้องไห้นะครับ
อืม
ครั้งนี้ กับหัวเราะครับ
อืมเป็นเสียงลักษณะเหมือนผู้ชายหรือผู้หญิงอะฮะ
เป็นเสียงผู้หญิงครับ
เสียงผู้หญิงชัดเจนเลยใช่ไหมแล้วมีมีมีการพูดไหมหรือว่า
ครับ ใช่ครับ
หัวเราะร้องไห้อย่างเดียว
ไม่มีนะครับ หัวเราะร้องไห้อย่างเดียวครับ
อืมตอนนั้นเราจำวัดอยู่กับใครฮะ
ก็อยู่รูปเดียวอย่างนี้แหละครับ
อยู่รูปเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม ก่อนหน้านี้เคยเจอไหมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม
ไม่เคยนะครับ
ไม่เคยเจอมาก่อนครั้งแรกเลยใช่ไหม
เพิ่ง อันนี้เพิ่งขึ้นมาแล้วก็เจอเลยครับ
อ๋อเราเราบวชมานานหรือยังครับ
ก็บวชมาสี่ปีแล้วครับ แต่เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ครับ
อ๋อเพิ่งจะย้ายมาอยู่
ใช่ครับ
มามาอยู่นานหรือยังครับ
มาอยู่ได้ประมาณ หกเดือนแล้วครับ
อืม
ประมาณ
คือก่อนก่อนหน้านี้จำวัดอยู่ด้านล่างกุฏิด้านล่างอยู่ด้านล่างเจออะไรไหม
เออ ใช่ครับใช่ครับ เจอส่วนมากแค่คนเดินแล้วก็คนเคาะแค่นี้แหละครับ
เหมือนเหมือนลักษณะได้ยินเสียงคนเดินคนเคาะแต่นี่เราได้ยินแบบเสียงร้องไห้เสียงหัวเราะชัดเจนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมเราถ่ายคลิปได้กี่คลิปอะครับถ่าย
ใช้ได้คลิปเดียวเองครับ
คลิปเดียวคลิปล่าสุดที่ว่าเป็นเสียงหัวเราะใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมคิดว่าเพื่อนเณรมาแกล้งไหม
ไม่ครับ เพื่อนก็ลงไปอยู่ข้างล่างหมดนะครับ
อยู่ข้างล่างหมด
ใช่ครับ
อืม
เสียงที่ ได้ยินก็ ไม่น่าจะเสียงเพื่อนนะครับ
อืมไม่คุ้นใช่ไหมครับ
ไม่คุ้นเลยครับ
ตอนที่ได้ยินเสียงเดินออกไปดูไหมว่ามีคนอยู่ไหมหรือว่ากลัวแล้วก็อยู่แต่ข้างใน
เดินออกไปดูครับ
ไปดูเลยใช่ไหม
ครั้งแรกไม่เจออะไรเลยครับ
อืม
ครั้งที่สองก็ หยิบโทรศัพท์เตรียมแล้ว คิดอยู่เลยว่าต้องมาอีกแน่เลย
อืม
ก็ มาจริงๆครับ ก็จับถ่ายเลย
อืม อืมเสียงไม่ได้เล็ดลอดมาจากหน้าต่างอยู่ข้างๆ ผนังกุฏิเลยใช่ไหมผนังห้องเลยเนาะ
อยู่ข้างผนังเลยครับ ใช่ครับ
อืมตอนนั้นมีอาการกลัวอะไรยังไงไหม
ตกใจครับ ตกใจแล้วก็ กลัวมากเลยตอนนั้น
อืมแล้วแล้วทำยังไงฮะ
ก็เลยทักไปขอหลวงพี่ไปอยู่ข้างล่างด้วยได้ไหมครับ
อ๋ออืม
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ
ไม่ได้วาดเองใช่ไหมครับ
ไม่ครับ น่าจะเป็นรูปสมัยก่อนครับ
อืม
เณรสมัยก่อนขึ้นมาอยู่ อันนี้ผมไม่ได้วาดครับ ไม่ใช่
อยู่ประมาณตรงไหนประมาณตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ยังงงมาได้ยังไง
ได้ได้ก็ถามได้นะ
ผมไป
เดี๋ยวน้องเนื้อสุดท้ายนะ
อ๋อพอผมไป
ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพระหรือเณรที่อยู่ในวัดโดนผีหลอกอย่างนี้บ้างไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
อืม
อยู่ตั้งหลายปีแล้วไม่เคยได้ยินเรื่องผีเลย <chuckles>
อืมแล้วล่าสุดที่เณรโดนผีหลอกถ่ายคลิปได้เป็นเสียงหัวเราะผู้หญิงนี่ทราบข่าวบ้างไหม
ไม่ทราบเลยค่ะ
ไม่เลย
อืม
ไม่ ไม่ ไม่ได้ยินใครเล่าเลยค่ะ
ครับในประวัติที่ผ่านๆมากี่ปีกี่ปีไม่เคยมีใช่ไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
อืมเห็นเณรบอกว่าระยะเวลาหกเจ็ดปีที่ผ่านมาได้ยินเจอเรื่อยๆนะทั้งเจอ
อาจจะเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในวัด <chuckles>
เสียงเดินเสียงอะไรอย่างงี้ อื ม
แต่คน คนนอนคนจำวัดนี่เราไม่รู้เลยเนาะ
อืม
เราก็ไม่ค่อยได้คุยกับพระกับเณรด้วย
ก็มี
เราก็ไม่รู้เรื่อง
ครับละแวกวัดมีมีมีคนวิกลจริตหรือว่าจิตเวชหรือคนเร่ร่อนบ้างไหมแถวเนี้ยละแวกหมู่บ้านเนี้ย
ทุกวัน ทุกวันนี้ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาจะไม่ให้เข้าเลยนะไม่ให้บวชไม่ให้เข้าเลยครับ
อืม
ทุกวัน
อืม แปลกเนาะ
ที่ที่ได้ดูคลิปเมื่อกี้คิดว่าเป็นเสียงอะไรอะส่วนตัวเราเราเชื่อว่าเป็นผีไหมหรือว่าอะไร
ก็เสียงคนหัวเราะแหละ แต่ว่าเรา
อืม
เราไม่รู้ว่าที่มาที่ไปว่า
จะเสียงเสียงชัด
แต่ว่าเสียงคนจริงหรือคน คนแกล้งหรือคน
นั่นแหละ
อืม
อะไรหรือ
นั่นแหละ
จะ
เปล่า
หรือแกล้งเราแกล้งทำคลิปหรือแกล้งทำอะไรก็ไอ้นั่นก็ไม่
ชัดเจนเนาะเสียงชัดเจนมากเลย
เสียงชัดแต่เราไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงคืออะไร
ที่จริงๆคืออะ
อืม
<chuckles>
ไรเราไม่ได้คุณสุดนะ
ครับส่วนตัวเคยเจอผีบ้างไหมอยู่อยู่ใกล้ๆวัดอย่างงี้
เฮ้ยเจอแต่ก็เจอแต่ก็เฮนั่นแหละเจอ
ไม่เจอเลยไม่เจอเลยค่ะ
<chuckles>
เฮศพนั่นแหละ
<laughs>
อ๋อเจอแต่เจอแต่ผีที่แห่ศพใช่ไหม
นั่นแหละ
อืมแต่
ไอ้ตัว
แต่ลักษณะเป็นเสียงเป็นอะไรอย่างงี้ไม่เคยเจอเนาะ
ไม่เจอเลย
ไม่เคยเลย เพราะว่าฉันนั่งทำงานมัดดอกไม้เป็นดึกอะ
อืม
เที่ยงคืน หกทุ่ม อะไรงี้ แบบตี หนึ่ง ตี สอง ก็มี
ไม่ ไม่เคยมีประวัติมา
ไม่เคย
แบบนี้
ไม่
เจออะไร
มาก่อนเนาะ
เคยเจออะไรเลย
เลยที่ว่าทำให้กลัวหรือหวาดผวาอะไรงี้ไม่มี
อืม
ก็อยู่ตรงนี้ ดึกดื่นก็อยู่อย่างเงี้ย
อืม อยู่อย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ
โล่ง
เกือบบางบางครั้งเกือบเที่ยงคืน
ทุกวันน่ะ
ตีหนึ่งตีสองไม่เคย
ลูกชายบวชอยู่ที่นี่ทั้งสองคนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
อืมนานหรือยังบวชนานหรือยัง
คนเล็กเมื่อปีที่แล้ว แต่คนโต ส สี่ ปีที่ผ่านมาค่ะ
อืม
แต่ว่า
มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเจอผีอะไรอย่างงี้ไหม
บวชสอง พรร อยู่ สอง พรรษา ไม่เคย ไม่เคยเล่า ไม่เคยพูดถึงเรื่องผีให้ได้ยินเลยค่ะ
อืมถือว่าเป็นเรื่องแปลกไหม <chuckles>
ก็ ก็ถือว่าแปลก เพราะว่าอยู่ เป็นบ้านเกิดเนาะ อยู่มา สี่สิบ กว่าปี ไม่ ไม่ ไม่เคยเจอผีอะ
อืมไม่เคยได้ยินข่าวแล้วแบบนี้มาก่อนเลยใช่ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยค่ะ
อืม
ไม่เคยได้ยินเรื่องเล่า หรือได้ยินได้เจออะไรกับตัวเอง ก็ไม่เคยมีเรื่องผี
ครับ
Whoa. Whoa. Oh. Oh.
โอ้